ก็เจริญพรในเช้านี้ แล้วมื้อนี้บรรยากาศฝนตก สิมาแหล่ให้โยมฟังเด้อ ผู้ใดเปิดมาพ้อในหน้าเฟซก็ขอให้ฟังแหล่อวยพรยถา หัดแหล่ไปนำ เสียงบ่ดีปานใดแล้ว แนวเสียงก็บ่ค่อยม่วน ก็ขอหัดแหล่หัดให้โยมฟัง <coughs> บัดนี้มา <coughs> มื้อนี้สังมาดีกะดักเดว่าชาวเฮาเฒ่าแก่ สุมพ่อแม่ดอกพี่น้องพ้องเฒ่ามา หนุ่มขนองนะ พร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกๆ ท่านมาทำทาน การกุศลของเฮากะว่าดีในวันนี้นะ มีผู้มาทานให้สมใจทุกสิ่งอย่าง ฉันจักได้กล่าวอ้างพรไทยสิส่งน้ำนะ แถมยถาอีกซ้ำเสนอใส่ให้สมใจ ขอให้ศรัทธาไทยจงใส่ใจเอาไว้นะ มื้อนี้ฉันจักแถมพรให้ประสบชัยโชคใหญ่ ขอให้ลุลาภได้คือข้าดอกว่ามานะ ต่อไปนี้สิได้กล่าวว่าคาถา ด้วยยถาบาลี ท่านฟังดอกคราวนี้นะ มีบทขอ ขอฟังสิได้ว่า ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง ให้หลั่งมาเต็มอัน อันว่าชลธารกว้าง สมุทโธว่าธารใหญ่ มีน้ำไหลก็ให้ไหลหลั่งเข้ามา เต็มล้นดอกหลั่งมานะ แม่นสิใหญ่ท่อฟ้าให้แน่นอังเป็นทะเล เอวะเมวะ อิโต ทินนัง กะดังทานของเจ้าขอให้ไหลมาเข้า รวมกันปั้นใหญ่ ทานเทื่อใดแม่นสิมีนิดน้อยนะ ขอให้ได้ว่าใหญ่หลวง คือแม่น้ำใหญ่กว้าง อาศัยหมู่ชลทานนะ ไหลมานานหนักอังเต็มไปได้นะ ศรัทธาไทยดอกคราวนี้ให้มีบุญคันโดยดัง อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง <coughs> ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ ให้ลุมาเต็มแม่ง ทานของแพงเงินคำแก้วนะ แนวใดๆ ให้สมปรารถ ขอให้สมมาตรมุ่ง มโนเจ้าคู่สุอัน จันโท ปัณณะระโส บอนบันนั้นเปรียบดังพระจันทร์เพ็ญนะ ขอให้เห็นเต็มดวงดังพระจันทร์ดาววันแจ้ง ให้มีแสงคันสี่เหลี่ยมนะ เทียมพระจันทร์คันเต็มหน่วย มะณิโชติระโส ยะถา อีกด้วย ให้คือแก้วนะ หน่วยมณี แม่นสิอยู่โลกนี้ให้เฮืองฮุ่งคันแสงใส รัศมีฉายไปให้หมู่คนได้แลจ้อง <coughs> นับแต่สัตว์ว่าในห้องเมธานีคันโลกต่ำ ให้แนมน้ำลำจอง มองแก้วกะดังการนะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะภัยพ้องนานนะ <coughs> สัพพะโรควาโรคา อย่าได้มาราวี วินาศสูญดอกเสียเสียง เพียงว่าภัยเวรของจัญไรให้หายห่าง มาเต ภวัตวันตรายโย ภัยทั้งหลาย อย่าได้มาอยู่ข้างกลางเนื้อหายภายนี้นะ สุขีทีฆายุโก ภวะ ดอกหมู่นี้นะ มีอายุยืนนาน ตลอดกาลอสงไขยต่อไปอย่าตายได้นะ <coughs> เป็นดังสัตถาไทยพระโคดมเพิ่นตรัสสั่ง อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน นะ นอพุทโธเพิ่นสอนไว้ ขอให้พรชัยทั้งหลายนี้นะ มีทั้งหลายขันองค์สี่ มีอายุวรรณัง มีสุขัง พลัง ขอจงมีทั่วหน้านะ <coughs> ศรัทธาเจ้า ผู้แต่งทานนั่นละเด้อ มา ศรัทธา